หวัดดีครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงหวาพี่น้อง แลกับข้าวของพี่หลวงจงตะพี่น้อง ว่าจิ้มน้ำชุบครกหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ปลาเค็มครับ จาดไม่มีไรเลยครับ ไอ้นี่ก็ผัดหวานเนื้อครับผม ก็มาแลผักเหนาะของพี่หลวงจง ก็พี่หลวงจงมีลูกหม้อพี่น้อง เขือพวงครับ ผักกาดจองครับ ยอดมันปูครับ ถั่วพี่น้อง แส้ครับ แล้วก็ยอดโดนครับ ตอครับ ตอเบาครับพี่น้อง น้ำชุบปลาเค็มพี่น้อง มันก็เข้าเหมือนกันครับ ผักกันจองครับพี่น้อง